พี่บอยคอนเฟิร์ม โต้ง-เลดี้ปราง เลิกกันจริง เผยสาเหตุผลลึกๆ คืออะไรไปฟัง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตอนนี้ถูกจับตามองเรื่องราวความสัมพันธ์รักร้าวหรือไม่ ระหว่างนักแสดงสาวชื่อดัง ปราง กัญญ์ณรัณ และนักร้องหนุ่มสุดฮอตโต้งพิทวัฒน์ หรือโต้งทูพี มีหลายเพจเมาส์เลิกเงียบที่ทำเอาชาวเน็ตโยงไปที่คู่นี้ สังเกตนิ้วนางข้างซ้ายของปรางไม่มีแหวนในวันที่โต้งขอแต่งงาน ต่างโพสต์ข้อคิดและคำคมต่างๆนานา แต่ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด ล่าสุดเรื่องนี้ต้องถึงบอย ได้รายงานถึงเรื่องนี้ที่พี่บอยกล้าคอนเฟิร์ม กรณีโต้งและปราง ทั้งคู่จบความรักที่ผูกพันกันมาตลอด สิบ ปีเรียบร้อย ถามว่าจบเมื่อไหร่ น่าจะเมื่อเดือนมิถุนายน หลังฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่นิวยอร์ก หลังจากนั้น หก เดือนความสัมพันธ์ก็เริ่มสั่นคลอน ซึ่งคู่นี้ใช้คำว่าทบทวนความสัมพันธ์ หยุดยืนตกลงและหันหลังให้กันแบบยังรักกันและผูกพัน ทั้งคู่จบกันด้วยดี แม้ฝ่ายชายมีความรู้สึกอยากยื้ออยู่บ้าง แต่หลายๆสาเหตุเหตุผลจึงยอมให้ทั้งคู่จบความสัมพันธ์ ในวันที่โต้งโพสต์ถึงปรางครั้งสุดท้ายผ่านสตอรี่อินสตาแกรมแล้วลบไปนั้น นั่นคือบทสุดท้ายถึงทางอวสานของความรักทั้งคู่แล้วนั่นเอง